สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะครับผม วันนี้นะทุกคน เนี่ยทุกคนตัวนี้ตัวใหญ่นะวิไหนมีหนอวะดิ ตัวนี้น่าจะ ดูทุกคน ผมจะให้ดูมุมนี้นะ
ตัวนั้นเราวิ่งได้เลยนะเนี่ย
นี่ ตัวนี้น่าจะ 74 64 74ได้นะทุกคน ผมว่า นี่ก็ หน้าฝนแล้วนะปลาใหญ่ก็ขึ้นแล้วล่ะทุกคน เมื่อเช้าก็ได้2ตัวนะ ของคนที่นู่นผมเห็นประมาณสัก50กว่าโลได้นะ แต่วันนี้ก็ได้อีกตัวหนึ่งนะทุกคนนี่ ไม่ใช่เมื่อเช้าเห็น ไม่ได้ถ่ายนะเมื่อเช้าถ่ายไม่ทันพ่อไม่ได้ปลุก นี่ แต่ตัวนี้ถ่ายทัน นี่ตัวค่อนข้างที่ใหญ่นะทุกคน ใหญ่มาก โอ้โห
หนักกว่าไวโอชิครับ
ใช่น่าจะหนักกว่าผมอีกนะผมแค่50กว่านะทุกคน นี่
โอ้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลา <laughs> นี่นะครับผมโอ้โห
ปลาดุกทำไมตัวใหญ่จัง
นี่นะทุกคนนี่คือปลากกคังนะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรนะปลาแค่อีกนะทุกคนไซส์ประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไม่เจอนะหน้านี้นะทุกคน เดี๋ยวเรารอมันลุ้นกันนะว่าจะเจอหรือเปล่า จังหวะนี้น่าจะต้องไปหาปลากันแล้วทุกคนนี่ เวลาอยู่ในกล้องนี่มันก็จะ <coughs> เห็นเล็กหน่อยนะทุกคนแต่ ตัวจริงนี่ใหญ่มากปลาพวกนี้มันก็จะมีฟันแบบ นี่ มันเหมือนอะไรนะทุกคนเล็กๆเองนะไม่ใช่เหมือนปลาแค่นะทุกคนปลาแค่นี่มัน
เหมือนฝอย
ใช่ปลาแค่นี่มันแหลมเหมือนปลาฉลามนะแต่ปลาพวกนี้มันซี่เล็กแต่มันเยอะมาก นี่
หนวด
หนวดนี่น่ากินมากเลย ของอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะรอถือให้ดูนะ
ยก
ยกนะทุกคน เกือบพยหนักมากทุกคน
ยกให้ได้ยกให้ได้
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง น่าจะ70
80
80ได้อยู่นะทุกคนโอ้โหหนักมากยกไม่ไหวทุกคนคนเดียวเนี่ยนะ โอ้โห ใหญ่กว่าตัวโพหลายเท่าทุกคน นี่สวยมากไซส์นี้หายากนะทุกคน หายากมากยอมรับเลยซาปีหนึ่งจะเห็นกี่ตัวเนี่ย ไซส์ประมาณนี้
หาไม่ยากหรอกท่านลงไปในน้ำ <laughs> ไปดำยิงเอา
ผมว่าหายากนะไซส์นี้ทุกคน
ใช่ดูเขี้ยวครับผม
แต่ถ้าไซส์ประมาณสัก โล2 โล 3 โลนี่หาง่ายกว่านี้นะแต่ไซส์นี้หายากมาก หาได้เฉพาะหน้าฝนนะทุกคนผมบอกเลย ผมบอกเลยนะทุกคนตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะปลาพวกนี้มันก็จะขึ้นมาแม่น้ำเมยนะจากแม่น้ำสารวินมันก็จะขึ้นมา
ไม่เบามันอยู่แถวๆนี้แหละ
มันก็อยู่แถวๆนี้แหละทุกคนมันก็อยู่ในถ้ำนะเวลาน้ำมันขุ่นหรือ
อยู่ใน
น้ำอะไรนี่มันก็จะออกมาจากรูนะทุกคน
ออกหากิน
ก็ผมก็คิดว่าประมาณนี้ก็คงพอนะทุกคนนี่สวยมาก นี่แหละทุกคน
อยากทำเมนูอะไรก็บอกมานะครับ
ใครอยากให้ไปล่าแบบ ไปล่านะก็คอมเมนต์มานะทุกคนโอ้โหไซส์นี้นี่น่าจะไปล่ายากอยู่นะได้ยากทุกคนนั่นแหละทุกคนก็ปลาตัวนี้ก็คงมีเท่านี้แหละนี่ใหญ่สุดละถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y.O. Chit ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆที่ช่อง Y.O. Chit อ่ะนั่นแหละทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ကျော်တော့ဝါညမငါနေရလေဖလောဘွာ
ใช่ไหม
အဲ့တော့ပါ
เป็นพ่อเดี๋ยวบุบ้านนะแบบพี่พ่อเจ๋อจี
ငါနေ မလဲရှင်
พ่อเขีย
ไม่นี่มา อีเดนรับบอะไรหัวชีบ่
บอจอดิบอ
จอดิจอไม่ได้เลย
โอ้ ยทุกคน
จอไม่ได้เลย
อีจอมันเนี่ยวะโอ้
ด้วยเด้เด้
ตัวใหญ่มากเนี่ย
ยาบัวอะไรเด้อ ใครบัวชีเอาดัวละมา
ดูหรอวะไทยเสือ
รัววะดิ รัววะดิ
เนี่ย
ตบรีวะ
มั่วนะ
โอ้ แล้วจะได้ดีอ่ะ
อุ้ยอ่ะ
นี่แหละ
ว้า
เว้นแต่มัวก็ไปดูเลยเนาะโอ้โอ้
เมื่อก่อนชี้แจ
นั่นแหละทุกคนก็ปลาตัวนี้ก็คงมีเท่านี้แหละนี่ใหญ่สุดละถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y.O. Chit ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆที่ช่อง Y.O. Chit อ่ะนั่นแหละทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ကျော်တော့ဝါညမငါနေရလေဖလောဘွာ
ใช่ไหม
အဲ့တော့ပါ
เป็นพ่อเดี๋ยวบุบ้านนะแบบพี่พ่อเจ๋อจี
ငါနေ မလဲရှင်
พ่อเขีย